ว่ากันว่าครีมกันแดดยี่ห้อไหนก็ไม่เหมือนกันหมดแหละแน่คิดอย่างนี้ไม่ได้นะ ในปัจจุบันนะคะครีมกันแดดในบ้านเราเนี่ยจะแบ่งกันได้อยู่สองประเภทด้วยกันค่ะ ก็คือครีมกันแดดแบบ physical และครีมกันแดดแบบ chemical นั่นเองค่ะ แล้วสองตัวเนี้ยมันต่างกันยังไงอะ
ครีมกันแดดประเภท chemical นะคะ จะมีส่วนผสมที่ช่วยดูดซับรังสี ยู วี ไม่ให้ผ่านเข้าสู่ผิวหนังได้ค่ะ มี texture ที่ค่อนข้างบางเบา ซึมง่ายกว่า แต่ข้อเสียนะคะ อาจมีส่วนผสมบางอย่างที่ทำให้เกิดการระคายเคืองได้ค่ะ จึงไม่เหมาะกับผิวแพ้ง่ายนั่นเอง ครีมกันแดดประเภท physical นะคะ จะมีส่วนผสมที่ช่วยสะท้อนรังสี ยู วี ออกจากผิวหนัง ซึ่งมีประสิทธิภาพการกันแดดได้ดีกว่าแบบ chemical นั่นเองค่ะ ซึ่งกันแดดประเภทนี้นะคะ จะเหมาะกับผิวแพ้ง่าย แต่ว่าอาจทำให้เกิดคราบขาวหรือว่าเกิดอาการหน้าวอกได้ค่ะ แต่ครีมกันแดดประเภท physical ก็ใช่ว่าจะทำให้หน้าวอกไปหมดทุกตัวนะคะ ครีมกันแดด mydearmom ตัวเนี้ยเขาเป็นครีมกันแดด physical ที่ทาแล้วหน้าไม่วอก เนื้อ essence บางเบา ซึมไว ไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาสองข้อนิ้วได้สบายหายห่วงเลย ตัวนี้นะคะยังได้รับการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญ จากสถาบันต่างๆ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอน แถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายปะการังด้วยนะ สวยด้วย รักสิ่งแวดล้อมด้วย สิบ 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 ไปเลย